ผมต้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกุมารทองจิตเดียวนะครับ ของอาจารย์เมฆนะครับ อันนี้ก็เป็นกุมารทอง นะครับ จิตเดียวนะครับ ผมจุก อันนี้เป็นสุสานบางเลนนะครับ อันนี้ก็สุสานบางเลน ส่วนอันนี้ต้องสั่งจองนะครับ <coughs> ต้องสั่งจองกับอาจารย์เมฆโดยตรงนะครับ หรือคนที่ดูแลสำนักนะครับ ถึงจะได้องค์ใหญ่มานะครับ อันนี้นะครับ ก็จะมาบอกเรื่องราวคร่าวๆก็คือ ราคานะครับ ราคาแต่ละองค์นะครับ องค์นี้ก่อนเลย องค์นี้ราคา599 บาทนะครับ องค์นี้ สุสานบางเลน599 บาทนะครับ องค์นี้ก็เช่นกันนะครับ599 บาท ส่วนองค์ใหญ่ก็699 บาทนะครับ <coughs> ซึ่งใหญ่มากนะครับ แล้วก็มี ยันอักขระเต็มตัวนะครับ ด้านหลังมียันไหมเอ่ย ด้านหลังก็มียันนะครับ ยันอักขระเต็มตัวนะครับ ก็เช่ามาแล้วประมาณวันหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่มีประสบการณ์อะไรนะครับ ก็ยังปกติอยู่นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับกุมารทองแสงเพชรนะครับ ถ้าเป็นกุมารทองแสงเพชรของอาจารย์เมฆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรโชว์อิทธิฤทธิ์นะครับ เปิดประตูตรงนู้นตรงนี้ขนลุกนะครับ ซึ่ง เป็นกุมารที่มีบุญเยอะนะครับ <coughs> แล้วก็มีฤทธิ์มากถึงสามารถที่จะทำ สิ่งเหล่านั้นได้นะครับ แต่อันนี้เป็นกุมารจิตเดียวที่ปลุกเสกมาแล้วแต่จิตนะครับ ถ้าเกิดว่าลงองค์จิตดี ก็จะมีพลังเยอะนะครับ ถ้าลงองค์จิตอ่อนแอหรือจิตน้อยนะครับ ก็จะ พลังก็จะน้อยนะครับ ก็เราก็ต้อง เลี้ยงดูโดยการให้อาหารแล้วก็ทำบุญนะครับ <coughs> ทำบุญก็จะเป็น ให้ทานพวกอาหารปลาก็ได้นะครับ ให้อาหารปลาหรือว่าจะทำบุญกับวัดนะครับ หรือจะ ถวายสังฆทานหรือทำบุญตอนเช้าก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็อุทิศให้เขานะครับ ตอนนี้นะครับผมคิดว่า <coughs> กุมารทองของผมเนี่ย แต่ละองค์ที่ได้มาใหม่เนี่ย บุญค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยยังไม่โชว์อิทธิฤทธิ์อะไรมากนะครับ ก็เลยบุญน้อยอยู่นะครับ ผมก็ต้องให้อาหารทุกวันนะครับ บางวันก็เว้นนะครับ วันเว้นวันก็มีนะครับ <coughs> ก็เลยมารีวิวกันก่อนนะครับ นี้พายจุกครับ ชื่อว่าพายจุกนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้พายทรัพย์นะครับ องค์นี้พายเงินนะครับ ส่วนองค์นี้พายบุญนะครับ นะฮะ แต่ละชื่อเลยนะครับ ก็ถือว่าองค์ค่อนข้างที่จะสวยดีนะครับ ทำมาได้ดีนะครับ งานก็เนียนนะครับ ก็ยังไม่มีประสบการณ์อะไรนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีประสบการณ์อะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเท่านี้สวัสดีครับ